ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวพามาดูการต่อใช้งานจริงของเจ้าตัวแผงที่ผมทำออกแบบระบบการควบคุมปั๊มน้ำ2ตัวนะครับ แล้วก็ตั้งเวลาปิดเปิด แล้วก็แบ่งเวลาการลดน้ำของปั๊มเนี่ยหรือการทำงานของปั๊มเนี่ย ตัวละครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็คือเปิด ทำงานของระบบเนี่ยอยู่ที่1ชั่วโมงนะครับ แล้วก็30 นาทีนะครับ เป็นปั๊มอีกฝั่งหนึ่งอีก30 นาทีเป็นปั๊มอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ตอนนี้นะครับผมได้ตั้งเวลาแล้วก็ทำการตั้งให้ระบบอัตโนมัติทำงานแล้วนะครับ แต่ว่าเมื่อวานนะครับ เมื่อวานผมทำการใช้ IC 7825 แล้ว test ทดสอบระบบนะครับจากตัวATS ตัวเนี้ยมัน ไฟไม่พอนะเหมือน ไฟจากปั๊มนะครับ ดึงไปหมดนะครับ ก็เลยทำให้ไฟการเลี้ยงวงจรชุดนี้ไม่เพียงพอนะ ผมก็เลยเอาตัว CPT มาช่วยนะครับตัวนี้ CPT นะครับ ขอโทษนะครับพอดีว่าถ่ายใต้แผงเนี่ย แผงมันตั้งต่ำแล้วก็การ ทำมุมกล้องหรือถ่ายกล้องเนี่ยมัน ทำได้ยากมากเลยนะครับ ก็เลยอาจจะภาพอาจจะดูไม่ดีนิดนึงนะครับ แต่ว่า ก็ พามาดูคร่าวๆนะครับ แล้วก็เวลาตอนนี้นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 9:22 นาทีนะครับ แล้วก็โปรแกรมที่ผมตั้งไว้เนี่ย ผมตั้งไว้ที่รอบ9โมงนะครับ ปิด10โมงรอบแรกนะครับ แล้วก็รอบ2ตั้งไว้ที่ บ่าย3นะครับ แล้วก็ปิดที่4โมงเย็นนะครับ แล้วก็ผมตั้งทำการทดสอบเนี่ย โปรแกรมที่3อยู่ที่9:30 นาทีนะครับ 9:30 นาที 9:30 นะครับ แล้วก็ตั้งหยุดอยู่ที่10โมงนะครับ แล้วก็ timer นะครับ timer ตัวนี้ ผมตั้งแค่15นาทีนะครับ15นาทีมุมนี้นะครับ15นาที แล้วก็มาดูว่า ปั๊มนะครับ ตอนนี้9โมงก็จะเหลืออีก7นาทีครับ ดูว่ามันทำงานไหมครับเดี๋ยวผมออกไปข้างนอกแล้วก็ถ่ายให้ดูถ้าเกิดปั๊มทำงานเนี่ยก็มาดูกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ทำการใช้มิเตอร์คอมเตรียมวัดกระแสแล้วนะครับ ตัวนี้ ว่าปั๊ม มันจะกินกระแสอยู่ที่เท่าไหร่หรือตัวไหนทำงานนะครับ เดี๋ยวพาไปดูรอบนอกนะครับ แล้วก็เปิดตัวการทำงานของปั๊มนะครับ นี่ เปิด timer เป็น auto แล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างนอกนะครับ ยากนิดนึงนะครับ ออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นแผ่นนะครับ230 วัตต์มือสองแผ่นนะครับ ผมซื้อมาในราคาแผ่นละ600 บาทนะครับ แล้วก็ตัวปั๊มนะครับ ตัวปั๊มอยู่ทางนี้นะครับ ปั๊มมี2ฝั่งนะครับ ทุ่นแดงลอยอยู่ฝั่งนู้นตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เดินสาย ข้ามน้ำข้ามทะเลมามุมนี้นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ ปั๊มแดงอยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็เดินท่อ แล้วก็ต่อท่อสปริงเกอร์มาทางนี้นะครับ มาดูท่อนะครับ ปั๊มที่ใช้นะเป็นปั๊ม 24 โวลต์นะครับ ฝั่งนี้นะครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับรุ่น ZQB 24 นะครับ อันนี้ต่อท่อ 1 นิ้วครึ่งมานะครับเป็นท่อสูบแล้วก็มาลดเป็น 1 นิ้วนะครับ ตรงนี้ ลด 1 นิ้วแล้วก็ เดินเป็น 3 ทางแยกตรงนี้นะครับ แล้วก็ต่อสปริงเกอร์นะครับ ต่อสปริงเกอร์จุดๆเลยนะครับนี่นะครับ สปริงเกอร์นะครับ 1 ท่อ 1 ปั๊มนะครับ ต่อสปริงเกอร์อยู่ที่ 16 หัวนะครับ 16 17 หัว นะครับ อันนี้คือตัว ระบบที่เดินไว้นะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งหนึ่ง ปั๊มฝั่งนู้นนะครับ ก็เดินสปริงเกอร์รอบนู้นนะครับ รอบฝั่งนู้นนะครับ รอบฝั่งนู้น รอบฝั่งนู้นนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูตัวระบบอัตโนมัติที่ทำไว้นะครับ ก็มาดูว่ามันจะทำงานยังไงนะครับ ตอนนี้นะครับก็เพียงแค่รอเวลานะครับ รอเวลาว่า มันจะ ถึงเวลาแล้วก็ทำงานตามที่ตั้งแล้วก็ออกแบบไว้ไหมนะครับ ซึ่ง แผงไฟนะครับ แผงไฟที่อยู่ใต้แผงนะครับ ตามหลักการของทางไฟฟ้านะครับ ควรที่จะอยู่สูงจากพื้นดินไม่ต่ำกว่า 50 เซนนะครับ แต่ว่าตรงนี้ถ้าเกิดคนเข้าไปนั่งข้างในเนี่ย มัน เตี้ยนะครับ เดี๋ยวรอเวลานะครับ ตอนนี้ 9:26 นาทีนะครับ จะ 27 แล้ว 27 แล้วนะครับ เหลืออีก 3 นาทีนะครับ ระบบจะทำงานนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ รอดู ว่าระบบทำงานจะเป็นยังไงนะครับ ใช่อย่างที่คิดใช่อย่างที่ออกแบบไว้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ อดใจรอสักครู่นะครับ ใจเย็นๆนะครับ ถ้าระบบอัตโนมัติทำงานนะครับ ปั๊มฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ ที่ผมคร่อมมิเตอร์ไว้จะเป็นตัวที่ทำงานตัวแรกนะครับ หลังจากนั้นถ้าเกิดว่า ครบรอบตามตัวที่ตั้งไว้ตอนนี้ผมตั้งไว้15 นาทีนะครับ มันก็จะสลับไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะย้ายมิเตอร์ไปคร่อมดูอีกทีนึงว่า ไฟของปั๊มอีกฝั่งหนึ่งนะกินอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวรอเวลาอีก2 นาทีนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ 9:29 ระบบใกล้จะทำงานแล้วนะครับ 9:30 ระบบทำงานแล้วนะครับ เป็นไง ตอนนี้นะครับ ปั๊มตัวแรกนะครับ ที่ผมคร่อมวัดกระแสไว้นะครับ กินกระแสอยู่ที่ 5.6 5.7 แอมป์นะครับ โดยประมาณนะครับ 5.6 นะครับ วิ่งอยู่ประมาณนี้นะครับ ปั๊มตัวแรกเริ่มทำงานกินไฟแล้วนะครับ แล้วก็ระบบหลังจากนี้นะครับ หลังจากนี้ตามที่ตัวนี้ตั้งเวลาไว้นะครับ อีก 15 นาทีนะครับ มันจะปิดระบบแล้วก็สลับมาใช้อีกปั๊มอีกตัวหนึ่งนะครับ ด้วย ATS มันจะทำงานครับตอนนี้น้ำสปริงเกอร์โดนตัวผมนะครับ นี่นะสปริงเกอร์นะครับ เดี๋ยวรออีก รออีก15 นาทีมาดูนะครับว่าเจ้าตัวปั๊มจะสลับการทำงานไหมนะครับ ซึ่งเป็นระบบอัตโนมัตินะครับ ขออนุญาตออกไปข้างนอกครับน้ำจะเปียกนะครับ นี่นะครับ ระบบทำงานนะครับ นี่น้ำสปริงเกอร์นะครับ ดันกระจายเลยนะครับ ดันกระจายเลยของปั๊มตัวนี้นะครับ ปั๊มตัวนี้ ตีวงของสปริงเกอร์ก็ไม่ได้กว้างมากนะครับ อยู่ที่ประมาณ1.50 เมตรนะครับ วงของสปริงเกอร์ แต่ตัวนี้ต่อหลายหัวนะครับ ต่อหลายหัวมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูคลิปเรื่องของการทำสปริงเกอร์อีกทีนึงนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เลย มุมทางนี้นะครับ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวรอ15 นาทีครับ ดูว่าปั๊ม ตัดการทำงานแล้วจะเป็นยังไงครับ นี่สปริงเกอร์นะครับ เป็นบัวค่อนข้างสวยเลยนะครับ ตัวนี้9:38 นาทีนะครับ ตัวปั๊มตัวแรก ระบบตัดไปแล้วนะครับ เพราะว่าผมตั้งตัดอยู่ที่15 นาทีนะครับ แล้วก็มาดูนะครับ ปั๊มตัวที่2กินไฟอยู่ที่เท่าไหร่นะ ผมคร่อมวัดกระแสตัวที่2ให้ดูนะครับ อ้าวมิเตอร์ดับนะครับ เปิดมิเตอร์อีกทีนึงนะครับ เมื่อกี้รอไป15 นาทีนะครับ ตอนนี้นะครับปั๊มกินกระแสอยู่ที่ 5.2 แอมป์นะครับ ตัวนี้เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เป็นอีกฝั่งหนึ่ง ATS ทำงานนะครับ ตัวนี้ ATS ทำงานปกตินะครับจากเมื่อวานที่ผมทำการเปิดระบบทดสอบที่แรกเนี่ย ผมใช้ไฟจ่ายให้มันเป็น IC 7805 นะครับ แต่ว่ารู้สึกว่ากระแสไฟจะไม่พอนะครับ ก็เลยต้องใช้ CPT มาช่วยครับตัวนี้นะครับ CPT นะครับ CPT 5 โวลต์ 3 แอมป์นะครับ ตอนนี้ก็ระบบใช้งานได้ปกตินะครับ ทำงานได้ปกติเดี๋ยวผมพาไปดูปั๊มฝั่งนู้นนะครับ ซึ่ง มันทำงานตามที่คาดหวังไว้ไหมนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ ขออนุญาตออกนะครับ แหมเปิดแค่15 นาทีแป๊บเดียวดินแฉะแล้วนะครับ ปั๊มฝั่งทางนู้นนะครับ มอเตอร์เริ่มทำงานนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ เดินไกลนิดนึงนะครับ พอดีว่ามอเตอร์อยู่อีกฝั่งหนึ่งของบ่อนะครับ นี่ตะกี้เปิดน้ำทดสอบเพียงแค่15 นาทีหรือ10 นาทีนะครับ ปรับตารางเวลาโดยคาดการณ์เอานะครับ แล้วก็มาฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ ตัวสปริงเกอร์อยู่ที่18 หัวนะครับ ดูปริมาณสปริงเกอร์นะครับ แรงดันค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ ปั๊มตัวนี้ หรือไม่ก็สปริงเกอร์ใช้งานเยอะนะครับ ไม่แน่ใจว่า เป็นที่ปั๊มหรือว่าเป็นที่ ปริมาณของสปริงเกอร์กันแน่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวนะครับ เรื่องของ ปั๊มน้ำให้ดูอีกทีนึงนะครับ ปั๊มฝั่งนี้นะครับสปริงเกอร์เริ่มทำงานแล้วนะครับ ดันน้ำเริ่มทำงานแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ ปั๊มอีกฝั่งนี้นะครับ ก็เป็นการต่อลักษณะเดียวกันนะครับ ก็คือต่อเป็นปั๊ม จุ่มนะครับ แช่ในน้ำแล้วก็เดินสาย ข้ามไปหาแผงนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวพามาดูตรงจุดปั๊มนะครับ ปั๊มอยู่ตรงนี้นะครับปั๊มจุ่มอยู่ตรงนู้นนะครับ แล้วก็ท่อดูดนะครับเป็นนิ้วครึ่งนะครับ แล้วก็มาต่อรถตรงนี้1นิ้วนะครับ แล้วก็มาแยก3ทางตรงนี้นะครับ แล้วก็ต่อสปริงเกอร์นะครับ ตัวนี้อยู่ที่18หัวสปริงเกอร์นะครับ18หัวสปริงเกอร์ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้บริเวณนี้เลยนะครับ ก็ตอนนี้ระบบอัตโนมัติทำงานอยู่นะครับ แผงที่ผมถ่ายที่แรกอยู่ตรงนู้นนะครับ แล้วก็สายไฟเนี่ยจากจุดปั๊มเนี่ยผม แช่น้ำไปฝั่งนู้นนะครับ ก็ ระบบนะครับ น่าจะใช้งานได้ตามที่ ตั้งใจหรือเจตนานะครับ ก็เอามารีวิวเอามาอัปเดตให้ดูเรื่องของการออกแบบการทำวงจรควบคุมปั๊มน้ำอัตโนมัตินะครับ ก็ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่องป.ตรี ทำเกษตร ก็จะมีคลิปเรื่องของการ โซล่าเซลล์นะครับ เรื่องของการเทคนิคการ ควบคุมปั๊มน้ำด้วยระบบอัตโนมัตินะครับการทำเกษตรให้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็การเตรียมตัวหลังเกษียณนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่องนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณและก็สวัสดีครับ